มีใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ
มีผู้ติดตามท่านหนึ่งสอบถามมาว่าถ้าจะหายอดผู้ป่วยที่ลงทะเบียนทั้งหมด ก่อนเริ่มปีงบใหม่ หักกับผู้ป่วยที่จำหน่ายออกจากทะเบียนไปแล้วก่อนเริ่มปีงบใหม่เช่นกัน ใน Google Sheets ต้องทำยังไงคะ พร้อมแชร์ตัวอย่างรายงานและข้อมูลตัวอย่างมาให้ดู ไอทีข้างบ้านเข้าใจปัญหานี้ดีเลยครับ ว่าการส่งยอดรายงานประจำปีที่ต้องสรุปข้อมูลทั้งปีงบมันยุ่งยากแค่ไหน คลิปนี้ไอทีข้างบ้านจะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้การทำงานของคนสบายขึ้นทันตาเห็นครับ
1. เราจะใช้สูตร COUNTIFs เพื่อนับจำนวนผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมด ก่อนวันที่ขึ้นปีงบใหม่ครับ โดยวรรคแรกเป็นช่วงข้อมูลที่เราจะใช้คำนวณ ให้ระบุช่วงข้อมูลจากวันที่ขึ้นทะเบียน ตั้งแต่ A2 ถึง A อย่าลืมใส่เครื่องหมายไซน์ดอลลาร์เพื่อป้องกันช่วงเซลล์ขยับครับ วรรคที่ 2 ให้พิมพ์ฟันหนู 2 ครั้ง และพิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับไว้ตรงกลางครับ พิมพ์เครื่องหมาย and และนำเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ C4 ครับ ปิดวงเล็บให้เรียบร้อย คำสั่งนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ใช้ระบุว่าให้นับจำนวนเฉพาะช่วงวันที่ขึ้นทะเบียนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับวันที่ในเซลล์ C4 ครับ ตอนนี้เราได้จำนวนผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมดแล้วครับ
2. ให้ใส่เครื่องหมายลบ และเราจะใช้สูตร COUNTIFS เพื่อนับจำนวนผู้ป่วยที่จำหน่ายก่อนวันขึ้นปีงบใหม่ครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ คราวนี้สูตรจะมีตัว S ต่อท้ายครับ แปลว่ารอบนี้จะมีการใช้เงื่อนไขในการคำนวณมากกว่าหนึ่งเงื่อนไข เป็นยังไง ไปดูกันเลย โดยวรรคแรกให้ระบุช่วงข้อมูลวันที่จำหน่ายตั้งแต่ C2 ถึง C ครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายดอลลาร์เพื่อป้องกันช่วงเซลล์ขยับครับ วรรคที่ 2 ให้พิมพ์ฟันหนู 2 ครั้ง และพิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับไว้ตรงกลางครับ พิมพ์เครื่องหมาย and และนำเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ C4 ครับ วรรคที่ 3 ให้ระบุช่วงข้อมูลสาเหตุการจำหน่ายตั้งแต่ D2 ถึง D อย่าลืมใส่เครื่องหมายดอลลาร์เหมือนเดิมครับ วรรคที่ 4 ให้พิมพ์ฟันหนู2ครั้ง และพิมพ์เครื่องหมายไม่เท่ากับไว้ตรงกลางครับ คำสั่งนี้จะมี 2 เงื่อนไขในการนับจำนวน คือวันที่จำหน่ายน้อยกว่าหรือเท่ากับวันที่ในเซลล์ C4 และสาเหตุการจำหน่ายไม่เท่ากับช่องว่างครับ ต้องตรงทั้งสองเงื่อนไขจึงจะนับจำนวนครับ ตอนนี้เราได้ยอดผู้ป่วยคงเหลือจากปีงบที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ
ยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองนำเคล็ดลับแบบนี้ไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ อยากส่งต่อความรู้แบบนี้ และอยากดูวิดีโอแบบนี้อีก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องขอบพระคุณมากครับ